สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างไทย กับเพื่อนบ้านที่อาจจะดูเหมือนอยู่ไกลกันหน่อย คือข้ามทะเลไป แต่จริงๆ แล้วมีความน่าสนใจแล้วก็เอ่อซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ ประเทศที่เราจะคุยกันก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ โดยเฉพาะเลยในบริบทที่เข้มข้นมากๆ ของยุคสงครามเย็น
ครับผม
ข้อมูลหลักที่เราจะมาคุยแขกกันวันนี้เนี่ยมาจากหนังสือการทูตข้ามสมุทรนะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่รศดรสุภมิตรปิติพัฒน์ท่านได้สังเคราะห์แล้วก็เรียบเรียงมาจากงานวิจัยของท่านทูตสุรพงษ์ชัยนาม
ครับ ผู้คร่ำหวอดในวงการทูตไทยเลยนะครับ ท่านทูตสุรพงษ์
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจเอ่อพลวัตความสัมพันธ์นี้นะคะ ผ่านเลนส์ที่เรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ผลประโยชน์แห่งชาติในช่วงเวลาที่โลกเราอืมถูกแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนเลย
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ คือการมองเพื่อนบ้านทางทะเลเนี่ย จริง ๆ ต้องบอกว่ามีความสำคัญไม่แพ้เพื่อนบ้านติดกันทางบกเลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสงครามเย็นที่เราจะเห็นเอ่อมหาอำนาจเข้ามามีบทบาท เข้ามาจัดวางหมากบนกระดานภูมิภาคอย่างชัดเจนมาก ฟิลิปปินส์กับไทยเองก็มีความเชื่อมโยงกับมหาอำนาจนะครับ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา แต่ก็ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ความแตกต่างตรงนี้มันส่งผลต่อภาพรวมความมั่นคง และก็เสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลย หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาใช้กรอบคิดที่น่าสนใจมาก คือ political realism หรือแนวคิดสัจจนิยมทางการเมือง มาช่วยวิเคราะห์
ค่ะ political realism
ใช่ครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า ปัจจัยเชิงโครงสร้าง โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญอย่างภูมิศาสตร์ แล้วก็อำนาจเนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยต่อฟิลิปปินส์ในช่วงเวลานั้นยังไง
พอพูดถึง political realism นี่เอ่อรบกวนช่วยอธิบายแบบง่ายๆ ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้เลยครับ ถ้าพูดแบบกระชับๆนะครับ คือแนวคิดนี้มองว่ารัฐหรือประเทศต่างๆ เนี่ย โดยพื้นฐานเลยนะ จะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์แห่งชาติของตัวเองเป็นอันดับแรก
อ๋อ ผลประโยชน์ตัวเองก่อน
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องความอยู่รอด ความมั่นคง แล้วก็การเพิ่มพูนอำนาจของตัวเอง ส่วนปัจจัยอื่นๆ เช่นเรื่องอุดมการณ์ ความเป็นมิตร หรือหลักศีลธรรมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองลงไป
ค่ะ
หรือบางทีนะครับ อุดมการณ์พวกนี้ก็ถูกใช้เป็นแค่เครื่องมือ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางอำนาจซะด้วยซ้ำครับผม
โห ฟังดูเข้มข้นนะคะ
พอเราลองเอาแว่นตาแบบ realism เนี่ยมาส่องดูความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์ในยุคสงครามเย็น มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า เอ๊ะทำไมบางทีประเทศที่ดูเหมือนจะอยู่ค่ายเดียวกันแท้ๆใช่ครับ
ค่ะ เหมือนเป็นเพื่อนกัน
กลับมีท่าทีหรือนโยบายที่แตกต่างกันไปได้ ก็เพราะแต่ละประเทศประเมินผลประโยชน์และความเสี่ยงของตัวเองไม่เหมือนกันนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่ภาพรวมนโยบายต่างประเทศของไทยในยุคนั้นนะคะ ซึ่งก็ต้องดูแลความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านหลายแบบเลย ทั้งทางบกที่ก็เผชิญหน้าโดยตรงกับภัยคุกคามคอมมิวนิสต์
ครับ
แล้วก็ทางทะเล หนังสือการทูตข้ามสมุทรนี่ก็เจาะจงศึกษาเพื่อนบ้านทางทะเลถึง สี่ ประเทศเลย คือบรูไน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย แล้วก็แน่นอนฟิลิปปินส์ ทำไมกลุ่มประเทศเหล่านี้ถึงถูกหยิบยกมาเป็นกรณีศึกษาสำคัญล่ะคะ
คือหนังสือให้เหตุผลไว้น่าสนใจนะครับ ประเทศหมู่เกาะเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์หลายด้านมากๆ
ค่ะ
มีด้านไหนบ้างคะ
ก็ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเป็นเส้นทางขนส่งพลังงานที่สำคัญมากๆนะคะ ความมั่นคงทางทะเล แล้วก็บทบาทในการจัดระเบียบอำนาจในภูมิภาคนี้ด้วย อย่างฟิลิปปินส์นี่จะเห็นชัดเจนมากเลยในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคง โดยเฉพาะในบริบทของสงครามเย็นนะคะ
ขยายความเรื่องความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ของฟิลิปปินส์เพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ มันเด่นชัดยังไงในช่วงนั้น
ได้ค่ะ จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วหนังสือเล่มนี้ก็เน้นย้ำไว้หลายครั้งเลย ก็คือการที่ฟิลิปปินส์เป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือ แล้วก็ฐานทัพอากาศขนาดใหญ่มากๆ ของสหรัฐอเมริกา
อ๋อ ฐานทัพสหรัฐ ใช่ครับ อย่างฐานทัพเรือที่อ่าวซูบิก แล้วก็ฐานทัพอากาศคลาร์กสองที่นี้เนี่ยเปรียบเสมือนหัวใจเลยนะครับ ของยุทธศาสตร์การสกัดกั้น แล้วก็ปิดล้อมคอมมิวนิสต์ของสหรัฐ ในฝั่งแปซิฟิกตะวันตก แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด
โอ้โหสำคัญขนาดนั้นเลย
ครับผม ดังนั้นเนี่ยนโยบายและการวางตัวของฟิลิปปินส์จึงไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเองเท่านั้น แต่มันกระทบโดยตรงเลยต่อสมดุลอำนาจและสภาพแวดล้อมความมั่นคงที่ไทยเราต้องเผชิญอยู่ด้วย
หมายความว่า
พูดง่ายๆก็คือ การตัดสินใจอะไรก็ตามในกรุงมะนิลาเนี่ยมันมีแรงกระเพื่อมมาถึงกรุงเทพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของอิทธิพลมหาอำนาจ ที่เข้ามาจัดระเบียบภูมิภาคในยุคนั้นจริง
แสดงว่าตำแหน่งที่ตั้งของฟิลิปปินส์นี่เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แล้วประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์กับอุดมการณ์ล่ะคะ ที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องกรอบคิด realism ไปแล้ว หนังสือเล่มนี้มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศ โดยเฉพาะในกรณีของไทยกับฟิลิปปินส์ค่ะ
ๆ ครับ หนังสือเล่มนี้เสนอข้อสังเกตที่เอ่อน่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือเรื่องตำแหน่งที่ตั้ง ทรัพยากร แล้วก็การกระจายตัวของอำนาจ
ค่ะ
มักจะมีน้ำหนักในการกำหนดนโยบายต่างประเทศ มากกว่าปัจจัยทางอุดมการณ์ซะอีก
อ้าว จริงเหรอคะ ทั้งๆที่อยู่ในค่ายเดียวกัน
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าทั้งไทยและฟิลิปปินส์จะอยู่ในค่ายโลกเสรีเหมือนกัน มีอุดมการณ์ต่อต้านคอมมิวนิสต์เหมือนเหมือนกัน แต่รูปแบบความสัมพันธ์กับสหรัฐ และการดำเนินนโยบายในภูมิภาค กลับมีความแตกต่างกันอยู่ไม่น้อยเลย บางครั้งเนี่ยอุดมการณ์ก็อาจจะถูกหยิบยกมาใช้ แค่เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับนโยบาย ที่จริง ๆ แล้วมันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือความมั่นคงเป็นหลักมากกว่า
แล้วความแตกต่างที่ว่านี่มันชัดเจนแค่ไหนคะ ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ในการรับมือกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐ
ชัดเจนพอสมควรเลยครับ งานวิจัยที่หนังสือเล่มนี้อ้างถึงเนี่ยชี้ว่าฟิลิปปินส์โดยเฉพาะในยุคของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกส
อ๋อ ยุคมาโกส
ครับมีลักษณะการพึ่งพิงสหรัฐในระดับที่ต้องเรียกว่า ลึกซึ้ง แล้วก็ผูกมัดตัวเองค่อนข้างมาก
ผูกมัดยังไงคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความช่วยเหลือทางทหาร เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการเมืองภายในเองก็ตาม ซึ่งหนังสือมองว่าการพึ่งพิงแบบนี้เนี่ยมันทำให้ฟิลิปปินส์มีข้อจำกัดเยอะมาก ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระของตัวเอง
อืม เหมือนขยับตัวลำบาก
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับว่าทางเลือกต่างๆ เนี่ยถูกกำหนดโดยความสัมพันธ์พิเศษกับสหรัฐเป็นสำคัญเลย ซึ่งมันต่างจากไทยนะครับ
ต่างยังไงอะคะ ไทยเราก็ดูใกล้ชิดสหรัฐนะคะ
ใกล้ชิดครับ แต่ถึงแม้เราจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐเหมือนกัน แต่ไทยก็พยายามรักษาพื้นที่ แล้วก็ดำเนินนโยบายที่เอ่อเรียกว่ายืดหยุ่นกว่า
ยืดหยุ่นกว่า
ใช่ครับ สามารถปรับเปลี่ยนท่าทีได้ตามสถานการณ์ แล้วก็ผลประโยชน์เฉพาะหน้าของไทยเองมากกว่า อย่างเช่น การที่เราเริ่มหันไปเปิดสัมพันธ์กับจีนในช่วงหลังๆ ของสงครามเย็นไงครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ น่าสนใจนะคะที่ว่าการอยู่ค่ายเดียวกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องมีนโยบายเหมือนกันเป๊ะๆ การพึ่งพิงที่ระดับต่างกันก็นำไปสู่ความยืดหยุ่นที่ต่างกันด้วย
ครับผม
ทีนี้ถ้ามองในภาพกว้างของภูมิภาคบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆ ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องกับมหาอำนาจอย่างเดียวเนอะ มันมีความซับซ้อนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้วยกันเองด้วย
ใช่เลยครับ
หนังสือได้กล่าวถึงบทบาทของไทยในการจัดการความตึงเครียดในภูมิภาคบ้างไหมคะ อย่างเช่น กรณีที่ดังมากๆ ตอนนั้น ข้อพิพาทเรื่องซาบาระหว่างฟิลิปปินส์กับมาเลเซีย
ใช่ครับ กรณีพิพาทเรื่องซาบานี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย ของความซับซ้อนในภูมิภาค ที่มันส่งผลกระทบต่อความร่วมมือและความมั่นคงโดยรวม หนังสือเล่มนี้อธิบายผ่านแนวคิดที่เรียกว่า Regional Security Complex หรือปริมณฑลความมั่นคงระดับภูมิภาค
ค่ะ Regional Security Complex
ครับ ซึ่งอธิบายง่ายๆ ก็คือ ปัญหาความมั่นคงของประเทศหนึ่งเนี่ย มันมักจะเกี่ยวพันแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน อย่างแยกไม่ออกเลย
อืม เหมือนโดมิโน
คล้ายๆ แบบนั้นครับ ความขัดแย้งระหว่างฟิลิปปินส์กับมาเลเซียเรื่องซาบา ก็ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศความร่วมมือในอาเซียนที่ตอนนั้นเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ๆ ด้วย
แล้วไทยเราเข้าไปเกี่ยวข้องหรือมีบทบาทอย่างไรคะ ในฐานะที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของปริมณฑลความมั่นคงนี้เหมือนกัน
ไทยเราตอนนั้นอยู่ในสถานะที่เอ่อค่อนข้างท้าทายนะครับ
ท้าทายยังไงคะ
คือเพราะด้านหนึ่งเนี่ยเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ ซึ่งสหรัฐก็มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซีย แม้สองประเทศนี้จะมีเรื่องตึงๆกันอยู่
ค่ะ
อีกด้านหนึ่ง เราก็ต้องการรักษาเสถียรภาพในอาเซียน เพื่อให้อาเซียนเนี่ยเป็นนกลไกสร้างความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาค แล้วก็เอาไว้รับมือกับภัยคุกคามจากฝั่งอินโดจีนด้วย
อืม ต้อง balance หลายอย่างเลย
ใช่ครับ หนังสือชี้ให้เห็นว่า ไทยพยายามใช้บทบาททางการทูตในการเป็นตัวกลาง หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือส่งเสริมบรรยากาศของการเจรจา แล้วก็การประนีประนอม เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านทางทะเลมันบานปลาย จนกระทบเป้าหมายใหญ่ของภูมิภาค
เป้าหมายใหญ่คือ
คือการสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือครับ มันเป็นการทูตที่ต้องสร้างสมดุลมากๆ ระหว่างผลประโยชน์ของชาติเราเอง พันธกรณีที่เรามีต่อพันธมิตร และก็การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านทุกฝ่าย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง
ฟังดูเป็นการเดินเกมที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะ การสร้างสมดุลท่ามกลางผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกัน แล้วก็มีเรื่องประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวอีก
ๆ ครับผม
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดนี้ จากมุมมองของหนังสือการทูตข้ามสมุทรเราได้ข้อสรุปหรือว่าบทเรียนสำคัญอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์แล้วก็พลวัตในภูมิภาคช่วงสงครามเย็นนี้
บทเรียนสำคัญที่หนังสือเน้นย้ำเลยนะครับ คือ ความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถูกกำหนดรูปโฉมอย่างมากจากโครงสร้างอำนาจในยุคสงครามเย็น แล้วก็ยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ลักษณะการพึ่งพิงสหรัฐที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของฟิลิปปินส์ทำให้บทบาทแล้วก็ทางเลือกของฟิลิปปินส์ในภูมิภาคแตกต่างจากไทย
ที่ยืดหยุ่นกว่า
ใช่ครับ ซึ่งไทยเราเลือกใช้แนวทางการทูตที่ยืดหยุ่นกว่า เพื่อสร้างเสถียรภาพในสภาพแวดล้อมรอบบ้าน ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของไทยเอง โดยเฉพาะเมื่อเรามองว่าภัยคุกคามหลักตอนนั้น มันมาจากทางอินโดจีน
ค่ะ การมีภูมิภาคทางทะเลที่สงบก็เลยสำคัญ
ถูกต้องครับ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก
แสดงว่าปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์นี่สำคัญจริง ๆ อย่างที่ว่าเลยนะคะ
ใช่ครับ หนังสือเน้นมากเรื่องความสำคัญของการเข้าใจปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่มักจะส่งผลในระยะยาว แล้วบางทีก็สำคัญกว่ากระแสอุดมการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วยซ้ำ นอกจากนี้นะครับยังมีข้อคิดเตือนใจที่ผมว่าทรงพลังมาก เกี่ยวกับความไม่แน่นอนของการพึ่งพิงมหาอำนาจแต่เพียงอย่างเดียว
อืม ยังไงคะ
ดังตัวอย่างคำกล่าวที่เอ่อค่อนข้างเจ็บปวดนะครับของอดีตประธานาธิบดีเหงียนวันเถี่ยวของเวียดนามใต้ ที่เคยกล่าวกับเฮนรี่คิสซินเจอร์รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในช่วงท้ายๆของสงครามเวียดนาม ซึ่งหนังสือได้บันทึกไว้
ท่านเถี่ยวพูดว่ายังไงคะ
ท่านเถี่ยวกล่าวประมาณว่าสำหรับท่านหมายถึงคิสซินเจอร์ การสูญเสียเวียดนามใต้อาจเป็นแค่จุดเล็กๆ บนแผนที่โลก แต่สำหรับเรามันคือความเป็นความตาย
โห
ครับคำพูดนี้มันสะท้อนความจริงอันน่าเจ็บปวดที่รัฐขนาดเล็กหรือรัฐจะต้องพึ่งพิงมหาอำนาจ ควรจะตระหนักถึงอยู่เสมอว่า ผลประโยชน์ของมหาอำนาจกับผลประโยชน์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันเสมอไปนะ แล้วสถานการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจริง
เป็นคำพูดที่สะเทือนใจแล้วก็ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ นะคะ
ๆ ครับผม
และนั่นก็คือภาพรวมของการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับแง่มุมหนึ่งของความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์ในช่วงสงครามเย็น ผ่านมุมมองจากหนังสือการทูตข้ามสมุทรจะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ ภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ผลประโยชน์ของชาติใหญ่น้อยเนี่ยมันเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วบางครั้งก็ให้ภาพที่แตกต่างไปจากความเข้าใจทั่วไปที่เราอาจจะมีอยู่เดิมด้วย
ครับ
หวังว่าการสนทนาครั้งนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะ
ครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดสำคัญที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันยังคงมีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ไม่น้อยเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือหนังสือเล่มนี้ตอกย้ำอยู่บ่อยครั้งนะครับว่า ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างเช่น ที่ตั้ง ทรัพยากร สมดุลอำนาจต่างๆ เนี่ย มักจะมีอิทธิพลที่ยั่งยืน ยาวนานกว่า กระแสอุดมการณ์ทางการเมืองที่อาจจะมาแรงเป็นพักๆ แล้วก็จางหายไป
อืม จริงค่ะ
คำถามชวนคิดทิ้งท้ายก็คือว่า การที่เราได้ทำความเข้าใจพลวัตความสัมพันธ์ และบทเรียนจากอดีต อย่างเช่นความสัมพันธ์ไทยฟิลิปปินส์ในยุคสงครามเย็นที่เราคุยกันวันนี้ มันจะช่วยให้เรามองแล้วก็รับมือกับความสัมพันธ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน ซึ่งกำลังเผชิญกับการแข่งขันของมหาอำนาจรอบใหม่เนี่ยด้วยสายตาที่เท่าทัน แล้วก็เข้าใจถึงแบบแผนที่มันอาจจะซ้ำรอยเดิม หรืออาจจะแตกต่างไปจากเดิมได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับผม นี่คือคำถามที่น่าจะเก็บไปขบคิดกันต่อได้นะครับ